สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผมจะมาแกะรถใช่ไหม
จะแกะรถจะแกะรถ
รถบังคับใช่ไหมครับ รถสีอะไร
สีเขียว
รถสีอะไร ดูใหม่
สีฟ้า
สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง
สี
โอเค เราไปซื้อมาจากตลาดนัดใช่ไหมครับ
ตลาด
กี่บาทคันนี้กี่บาท
บ้าน
190 บาท โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันนะครับ แม่ตั้งกล้องก่อนได้ไหม
กังกัง
โอเค แม่ตั้งกล้องก่อนนะ
กังกังกัง กังกัง
ครับครับ
โอเค
แกะตรงไหนเนี่ย
ยี ย
อ๋อ แกะตรงีนี้ ไหนแกะตรงนี้ตรงนี้อุ้ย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 อีกแล้ว มาแกะตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
ครับ
แต่
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ อันนี้เรามานั่งกินกาแฟอยู่
เอ
ยังไม่ได้เข้าบ้าน แวะตลาดแล้วก็มาแวะร้านกาแฟ
อี
โอเค แกะแล้วครับ
อีอีอี โอเค สับสับ สับไปโอ้ย
อุ้ย ตรงนี้ก็ มีก๊อตเทปติดไว้ เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน แกะตรงนี้ก่อน ก๊อตเทปตรงนี้ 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 แกะก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ
จี เอ
โอเค แกะได้แล้วครับ
โอ พี
อันไหนน้องดึงออกสิลูก ดึงออกสิครับ
เอ
ดึงได้ไหม
อุ้ย
ดึงได้ไหมครับ ค่อยๆดึง
แล้ว
ว้าว มีอะไรบ้างเอ่ย มีรถคันสีน้ำเงิน แล้วก็มี ที่บังคับ แล้วก็มีถ่าน เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราให้พ่อซื้อกาแฟมาเสร็จก่อน แล้วก็ให้พ่อใส่ถ่าน แล้วเรามาลองกดใช้งานดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้ดีหรือเปล่าเนาะ โอเคไหม โอเคไหมครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
เอบะ
ครับผม บ๊ายบาย